เจอหน้ากันนี่จะถามสารทุกข์สุขดิบกัน จะถามเรื่องกี่เข้ากันกี่เข้าละกา
ถ้าบ้านผมก็เอ้าไปไหนมาแล้ว
เออ
มามามากินข้าวก่อนเร็ว
เออกี่เข้า
อีหนูไปเอาเสือมา
เออ
ไปเอาเสือ
เสื้อเสื้อ
เสือไปเอาเสือมา
เสือเสือ
เสือคือเสือเอาเสือ
ถ้าเจอกันตอนตอนเช้าอ่ะถามกี่เข้าไงแล้วกา
เข้างาย
เข้าไงหมายถึงเข้าเข้าเช้า
แล้วเข้าเย็น
แล้วเข้าเย็นกี่เข้าแรงแล้วกาไอ้เท่งกี่เข้าแรงแล้วกา
เพลงอีสาน
แล้วจะมีเนอร์
เนอร์
เนอร์นี่เป็นเป็นคำตอกย้ำ
คือย้ เราสร้างประโยคนะฮะคำว่าเนอร์
เนอร์นี่
ตอกย้ำ
โอ้วันนี้มารายการคุณพระช่วยม่วนแต่เนอร์หรืออาจจะเป็นเนอร์เจ้าอีกก็ได้โอ้วันนี้มารายการคุณพระช่วยม่วนแต่เนอร์เจ้าอย่าเนอร์เจ้า
เพาะขึ้นไปอีก
เออพ่อขึ้นไปอีก
เจ้าเจ้าเกี้ยวเขาแล้ว เจ้าอย่าลืมเอาง่วเขาคอกเด้อเนอร์
เนอร์
มันก็จะเหมือนกันว่าคือเป็นการย้ำย้ำอีกทีหนึ่ง
ของของเพนซิลเวเนียเป็นคำหนึ่งที่ไม่มีที่อื่นในโลกท้ายประโยคเหมือนกัน เขาจะบอกว่า hey no เหมือนหาพวก ใช่หรือไม่
โคราชก็มีคำนี่
นี่
นี่นี่หมายถึงเหรอ
เหรอ
อ๋ออะไรประมาณนี้เหมือนรับรู้
เมื่อวานฉันไปเที่ยวมาโอ้โหขายของมีของขายเยอะมากเลย
นี่เนี่ยถ้านี่เหมือนว่าเหรออะไร
นี่
นี่
ผมเห็นพิธีกรพิธีกรเชิญครับ
ที่สุพรรณถ้าคำว่าเนาะเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเนี่ยไอเนี่ยมันเนาะสิลูกกูไม่กินเหล้าไอเนี่ยมันเนาะไอนั่นมันเนาะ
เนาะไม่ดี
เนาะก็เหมือนว่าชวนแต่ชวนอย่างชวนอย่างแน่นหนาอะไรประมาณนั้น
ผมสังเกตคุณแม่จะใช้คำว่าแน่นหนาเยอะเช่นว่าสำเนียงเหน่อแน่นหนา
มันมันมันหนักแน่นนะหนักแน่นแน่นหนา
นึกถึงปลาบางพัชฉาเยอะมากมันแน่นหนาแน่นมากเลย
ถ้าใช้คำว่าเนาะเนี่ยคือไม่ดีไอ้นี่ช่างเนาะ
คือคำพวกนี้ที่เขาเติมสร้อยเข้าไปนี่ก็เพื่อย้ำความเข้าใจให้รู้บางทีก็ต้องการแยกให้รู้ว่านี่มาก คือจุดประสงค์ก็คือต้องการให้ความหมายอย่างนี้
มันเหมือนหาหาพวกด้วยอะเนาะเราเราเป็นพวกกันเนาะเนาะ
ไอ้บุรีก็ยังเก่งเขาบอกว่าไอ้นี่พูดรู้เหลืองวัดฟ้าลุ่มหนาเจ๊ปัวจะหรุนจะหรุนไม่รู้นะคะกระเด่ง
อะไรของเขาเลย
สำเนียงมันอ่ะพ่อไปให้ดูพ่อ
เพชรบุรีนี่ผมว่า
ไอ้นี่พูดรู้เหลือง
นี่พูดไม่รู้เรื่อง
ไอ้คนนี้พูดไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวฟ้าลุ่มหนาที่
เดี๋ยวขวานขวานจาม
นะ
บอกว่าจะหรุนจะหรุนไม่รู้นะคะกระเด่งบอกมึงอย่าหลุนกูหลุนนี่กูหกกระเมนเทงเท่เลย
อันนี้แปลแล้วครับ
แปลแล้ว
ไม่อันนี้รู้
อย่าลุนอย่าลุน
แปลแปลแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้
ไม่รู้นี่คือดันหลัง
ด้านหลัง
โอ้ลุน
อย่าหลุนอย่าหลุน
ไอ้ลุนมันทำเหมือนที่อีสานนะทำไมชื่อกัน
อ๋อลุน
ดันหน่อย
ลุนบ้านพี่ชื่ออะไร
รุนบ้านผมบ้านผมเรียกสาย
สาย
บ้านผมยู
เออจับมือ
ยูมันไม่ใช่กันยูเนี่ยอีสานมียูยู
รถน้ำมันหมดแล้วพวกเรามามาช่วยยูหน่อยเร็ว
ยู
ยู
คือคือพ่อขุนรามกับพญามังลายเป็นพี่น้องกัน
เดี๋ยวก่อนอีสานมีนะขณะนี้รถหมอลำเข้ามาหมู่บ้านเขาก็ได้ติดขี้ตมคอยพี่น้องแล้วก็คณะกรรมการไปซอยกันยู่รถเนี่ย
เจ้าพระเนนก็ขอมาช่วยกันยูตัวเองมาทั่ววัดเลย
พอผมเรียกรุน
พอเนนเนนมามายูรถก็มีผู้หญิงมา อย่าเดี๋ยวไปจังเนนเดี๋ยวไปโดนเนนโดนพระเข้าจัง
จังไปจังอ่ะไปที่ทางใต้คุณสนมีไหม
มีครับอย่างอย่างคำว่านี้เนี่ยก็มีนะฮะเหมือนกับยืนยันว่าเหมือนจะบอกว่าเอาตังมาเอาตังมานี่สิเอาเบี้ยมานี่
เราเรียกอัดพ่อนะ
ใกล้เคียงกับฮีเลยอ่ะ
เราเรียกอัด
นี่ฮิ
เนี่ยนี่เนี่ยใกล้เคียงกับฮีเลยอ่ะ
คำว่าจังนี่นะที่เขาพูดว่าร้อยจังหูจังเนี่ยนะเคยไปที่เมืองลาวเนี่ยเขาบอกว่าน้ำจังจังนี่คือล้นมากจนมันล้นล้นขอบนะ
แม่ผมก็ยังพูดว่าเฮ้ยยกหม้อแกงเบาๆนะเดี๋ยวน้ำมันจัง
แปลว่าล้นนะนี่เพราะจังหูก็คือล้นแล้วที่มือจับไปเลยแหละ
เออแปลกโอ้อ่าทีนี้กินคำว่ากินนี่มีอะไรบ้างครับเอาทางเหนือครับ
แต่ทางเหนือนี่เยอะมากเรื่องกินนี่นะเริ่มต้นกินเนาะ
กิน
กินถ้ากินแบบรองท้องนี่ฮ้องเถาะถ้ากินแบบมูมามนี่ฮ้องห้าไก่
ห้าไก่
ห้าไก่ปัดนี่ก็ได้
ฟัด
ปัดปัดเออปัดยอกโจด
โอ้เยอะ
เนอะ
เยอะ
เออ
ฟาด
หูดเน่า
หูดเน่าเนี่ยอะไร
มูมาม
โอ้หูดเน่า
เน่าห้าไก่
คนเหนือไม่ทำอะไรนั่งกินข้าวอย่างเดียว
เอาโคราชเอาโคราช
เนี่ยมูมามถ้ากินมูมามเนี่ยเขาเรียกสวดลวดนะ
สวดลวด
หรือไม่อีกอย่างก็คือชมก
ชมก
กินชมกหมายถึงตะกะตะกามอะไรเงี้ย
ก็ผมฟาดฟาด
ทางใต้ก็มีฮะมูมามเนี่ยฮะแตกเลือด
แตกเลือด
ใครยังหักเลือดเนาะใครยังหักเลือด
แตกเลือด
สุพรรณก็จะมีว่าพ่อมึงทำนาด้วยช้างนะ
อ้างเลย
ประชด
หมายความว่ามันใหญ่กว่าควายคงจะมีข้าวเยอะกว่าอะไรประมาณ
แล้วถ้าเกิดแม่ว่าแม่ว่าอย่างนี้นะแล้วก็ยังกินเหมือนเดิมตลอด
จะมีประชดต่อว่า
บ้านผมก็จะบอกว่าอื้อหือขนาดแม่เขาว่าเนี่ยมึงยังไม่ไม่ไม่ละง้อยเลยนะ
ละง้อย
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 คือไม่สำนึกกันเหรอ
ว่าอย่างนี้แล้วมึงยังไม่มีความละง้อยเลยมึงเนี่ยฮะ
ไม่
ไม่รู้สึกตัวไม่สะทกสะท้าน
ละง้อย
ไม่มีละง้อยเลย
มันผมก็เรียกบอกว่าเหมือนกันบนพวกทำอะไรไม่ไม่เข้าท่าเข้าทางเนี่ยพวกเนี่ยเหมือนไม้เหมือนไม่ไม้แกล้งไม้แกล้งคือไม้เช็ดก้นอ่ะเช็ดแล้วทิ้งอ่ะ
ไม้แกล้ง
ใช้อะไรไม่ได้เลยใช้ก็ได้แค่เช็ดก้นแล้วก็ทิ้งอ่ะ
โอ้โหนี่เจ็บปวดเลยนะเออ
ถ้าโคราชเนี่ยนะพวกที่ที่ทำอะไรแล้วไม่ได้เรื่องเหมือนก็แบบจะไปจีบสาวบ้านเนี้ยแล้วข้อพ่อแม่ผู้หญิงดูแล้วเนี่ยไม่เข้าท่าเนี่ยกูไม่เอาทำแนวดอก
ไม่เอาทำแนว
กูไม่เอาทำแนวหมายถึงไม่เอาทำพันธุ์น่ะไม่เอาทำแนว
ไหนๆมาคุยเรื่องสาวๆแล้วแน่นอนนะชีวิตวัยหนุ่มทุกคนของหนุ่มสาวนะ
เร็ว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 
มันเป็นความงดงามนะมันเป็นความงดงามไปหาบน้ำมาดักเขาแล้วก็มีการพูดจาอะไรอย่างเงี้ยอ้าว
ลองลองนอกมากเลยนะหาบน้ำมาดักเขาเนี่ย รู้เลยว่าเป็นคนบ้านนอกหาบน้ำมาดักอ่ะ
งานสงกรานต์ก่อกองพระทรายต้องมาดักกันแล้วสำนวนกรุงเทพนะครับเวลาจีบสาวที่สุโขทัยแล้วบอกรักสาวจะเป็นยังไงบ้างครับ
เอาตัวที่แรกก่อน
อ่า
เห็นปั๊บจะคุยคนเดียว แม่มึงเอ้ยสวยแท้ๆสวยแท้ๆ
เอ้าจริงๆไม่ได้ชอบเขาเหรอชอบแม่เขา
อ้าวทำไมมีแท้ๆล่ะโคราชนั่นแหละ
แท้
แม่หมายถึงว่าแม่
แม่มึงเอ้ยแบบแม่แม่มึงเอ้ยสวยแท้ๆนะๆเฮ้ยสวยแท้
แม่มึงเอ้ยสวยแท้ๆอันนี้คือชมผู้หญิงแล้ว
แกชื่ออะไรเราผมชื่อนี่ไปไหนเนี่ยไปเที่ยวงานวัดไปกับฉันไหมเราเราเรา
คบหากันแล้วบอกรักเขา
โอ้ยฉันรักแกเนี่ยเนาะแต่งงานกันเนาะ
เอางี้เลย
โอ้โหจริงใจลูก
เอางี้เลย
คำคำง่ายๆที่บ้านจะแก่ฉัน
ที่บ้านฉุดไหมฉุดผมนี่ฉุดกันทั้งหมู่บ้านเลย
เอาฉุดนะคืออะไรฉุด
คือสมัยก่อนว่าผมถือว่าเพศนี้ที่จะเคร่งครัดมากผู้หญิงมาสวยปั๊บดูลักษณะลิงชอบจริงป่ะชอบจริงชัวร์นะโกหกตายนะไปปั๊บฉุดเลยไปสี่ห้าคนฉุด
แล้วแล้วทีนี้ทีนี้มันจะอยู่กันยังไงอ่ะมันไม่ได้เกิดจากความรัก
ก็มันเป็นกฎเกณฑ์บังคับไปเลยประเพณีปฏิบัติเลยว่า
เฉพาะที่เพชรบุรี
ไม่รู้ที่อื่นมีเปล่าพ่อ
ก็สุพรรณก็มี
สุพรรณก็มีแล้ว
ถ้ามาฉุดเข้าไปเนี่ยต้องเลี้ยงดูเขาให้ดี
จนตายตบตีลูกเขาไม่ได้เลย
แล้วสังคมจะลงโทษเองถ้าคุณทำไม่ดีกับลูกเขา
ตายเหมือนกัน
หรือที่คุณทอมพูดถึงว่าเรื่องฉุดนี่นะครับไม่ใช่ว่าพอฉุดแล้วจบกันแค่นั้นนะก็มีกติกาของสังคมไว้ว่าถ้าฉุดไปแล้วนี่ไม่เกินเจ็ดวันนี่จะต้องส่งคนไปบอกพ่อแม่เขาว่าได้นำตัวผู้หญิงมาแล้วนะแล้วก็พร้อมที่จะให้ขมาไหมถ้าหากว่าพ่อแม่ฝ่ายหญิงพร้อมจะให้ขมาก็ไปขมาแต่ว่าคนที่ได้โดยการที่แต่งงานโดยวิธีฉุดน่ะจะอยู่กันยืดที่สุด
เลิกตายแต่ว่าขอหรือว่าไปตามกันไปเนี่ยยังพอได้ยังคุยกันรู้เรื่องแต่ถ้าฉุดนี่อยู่กันยันแก่ยันเฒ่าต้องแบบแตกกันไม่ได้เลย
และสังคมแต่ก่อนทางเพชรบุรีเท่าที่สืบดูเนี่ยการที่ไปขอไปแต่งกันอย่างทุกวันนี้น้อยมากมีก็เฉพาะคนที่ไปจากที่อื่นแล้วไปขอแต่ถ้าโบราณจริงๆเนี่ยถึงว่ามันฉุดต้องตำบลก็
รักจริง
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ฉุดกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอพ่อเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัวเลย
ไม่แล้วทั้งหมู่มันก็เป็นอย่างนั้นเป็นประเพณีกันเป็นที่รู้กัน
เขาเขาเล่นๆว่าแล้วแต่งเมียหมาตามเมีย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 คนนะฉุดลูกเมียเทวดา มีอะไรต้องถวายให้หมดเงินทองทรัพย์สินเมียต้องเมียอยากได้ต้องให้
เราอะรักเขามากถึงจุดแสดงว่าต้องดูแลเขาจนตาย
ต้องมั่นใจ
เอออย่างนี้ดี
แลกแลกกับ
แลก
มนเทียนบาน
มนเทียนบาน
เออที่นั่นเลยอ่าทาง
อย่างทางโคราชเนี่ยที่เคยเห็นพี่ๆเขาสมัยตอนเราเด็กๆนะหาบน้ำริมบ่อแล้วก็จะมีหนุ่มๆเขาจะไปดักคุยเขาชอบคนไหนก็จะหมายตาแล้วก็จะไปดักคุยถ้าผู้หญิงคุยด้วยเนี่ยแสดงว่าผู้หญิงสนใจแล้วแต่ถ้าผู้หญิงไม่คุยเนี่ยผู้ชายไปจับไม้คะไม้คานไม้คานที่หาบเนี่ยเป็นเรื่องนะเขาปรับเลยนะพ่อแม่นี่ต้องขายกันเลยอ่ะถ้าผู้หญิงไม่ชอบหรืออะไรแล้วไปทำอย่างนั้นก็ถือว่าหยามกันมาก
โอ้โหไปจับไม้คานนี่นะ
จับไม้คานนี่ไม่ได้
จับไม้คานเนี่ยเหรอ
แต่ถ้าถ้าผู้หญิงคุยด้วยเนี่ยถ้าจะคุยกันต้องไปคุยที่บ้าน
ที่บ้าน
จะมาแอบอย่างนี้ไม่ได้
เป็นสังคมที่ใสสะอาดมากแล้วให้ให้เกียรติทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งพ่อแม่นะจะพาผู้ชายเข้าบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องต้องดูไม่เหมือนยุคนี้
พ่อแม่จะนั่งฟังอยู่ห่างๆนอนอยู่ห่างๆอยู่ตรงอยู่ลืมนึงของห้องมืด
ๆที่บอกว่าไม่คานจับไม่คานแล้วแล้วขายแล้วปรับกันเนี่ย พี่สาวของของของสุเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งที่เขาได้กับพี่เขยเพราะว่าพี่พี่สาวเขาไม่ยอมครั้งแรกที่พี่เขยไปจีบแล้วเขาก็ดึงหัวไม่คานที่ตักหาบน้ำปรากฏว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายต้องมาคุยกันเลย ว่าลูกแกทำอย่างนี้หยามชนะพ่อพ่อถูกก็บอกอุ้ยหยามชนะลูกแกทำอย่างนี้ลูกฉันเป็นผู้หญิงมันเสียหายอะไรเงี้ยตกลงคือเคลียร์ไม่ได้พ่อไม่เอาเงินด้วยไม่ไม่เอาค่าปรับไม่เอาอะไรมึงต้องแต่งลูกกูอย่างเดียวเท่านั้น
ถามพี่สุมัน
จับไม่คานเนี่ย
ไม่ไม่
ถ้าจับอย่างอื่นเนี่ย
ไม่แล้วพี่สุพี่สุรู้ไหมว่าพ่อแม่เขาหวงไม่ให้จับหัวไม่คานเนี่ยเพราะอะไร
จะเป็นธรรมเนียมของที่นั่นเลย
เหมือนเมืองเหนือเมืองเหนือเวลาผู้หญิงกับผู้ชายจับเนื้อต้องตัวกันห้องเสียผี
ผิดผี
เออผิดผีต้องไปแต่งงานเลยอย่างเดียวเท่านั้น